ตอนแยกไปเป็นอาจารย์กี่ปีนะพี่เมธี
สี่ปีสามสี่ปี
สี่ปีแล้วพี่ไปเป็นอาจารย์ที่ใต้ตอนนั้นเด็กแบบกรีดการ์ดไหมแบบ
ก็มีครับ
อาจารย์
ร้องเพลงฟังหน่อยร้องเพลงฟังหน่อยอะไรเงี้ยอยู่นั่นก็มีแซวบ้างอะไรเงี้ยอยู่ก็มีแซวบ้างอะไรเงี้ยครับก็มีร้องเพลงฟังอาจารย์ก็ขอเพลงนี้มีลูกศิษย์ด้วยเนี่ยลูกศิษย์ลูกศิษย์
อ่า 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 เอาจริงเหรอ
เนี่ยใช่
เอาแล้วพี่ฝนพี่เมธีตอนนั้นอยากไปเป็นอาจารย์จริงๆไหมหรืออยากไปจีบเด็กตามมหาลัย
ไม่ไม่ไม่
อ่ะผมถามตรงเลย
ไม่ไม่ไม่คือตอนนั้นคือความฝันของแม่แม่เนี่ยอยากให้ลูกเขาได้เป็นอาจารย์สักคนหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
อะไรเงี้ยก็เรา
แต่พอไปสอนจริงๆแล้ว
พอไปสอนจริงๆเรารู้สึกว่าเราไม่เหมาะกับการเป็นเป็นอาจารย์เราคงไม่เหมาะกับการที่เป็นเป็นเป็นครูคนที่เป็นครูเนี่ยต้องเขาต้องมีจิตวิญญาณวิชาชีพครูจริงๆนะจำได้ว่าเด็กปีหนึ่งเนี่ยเวลาเขาเข้ามหาลัยเนี่ยสายตาของเขามันมีแบบเวลาเราเห็นเรารู้สึกเรานึกถึงหน้าพ่อแม่เขา
เออ อืม
นี่คือความหวังพ่อแม่เขาเลย
ครับ
แต่ช่วงเด็กปีหนึ่งปีสองเนี่ยผมจะเคี่ยวจะเอาทฤษฎีจะเอาอะไรต่างๆจะเอาความรู้ต่างๆป้อนป้อนเวลาผมสอนปีสี่เนี่ยผมจะไม่ค่อยเคี่ยวเท่าไหร่ละเพราะรู้สึกว่าเขาสามสี่ปีที่เขาอยู่มหาลัยเนี่ยถึงเวลาที่เขาต้องให้จบไวๆเพื่อเขาจะได้
ทำงานละ
ทำงานแล้ว
สามสี่ปีแล้วอยู่ดีจุดที่กลับมาคือค่ายตามหรือว่าตอนนั้นใครเป็นคนคิดว่าต้องกลับมาแล้วลาบานูน
ตอนนั้นโซเชียลเริ่มมา Facebook มันเหมือนเริ่มมาก็มีคำถามว่าเอ๊ะลาบานูนหายไปไหนลาบานูนหายไปไหนแล้วก็บวกกับพี่กบบิ๊กแอสเขาโทรมาว่าเฮ้ยมึงกลับมาทำเถอะอะไรเงี้ยแหละคือคือจุดจุดเริ่มต้นที่พวกเรากลับมา
อืม ครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็เลยโทรไปหาหานันเลยอะไรเงี้ย
พอโทรไปหาพี่นันพี่นันมีเล่นตัวไหมแบบเฮ้ยซ่อมคอมอยู่เว้ยอะไรเงี้ยหรือ
ไม่เลยก็รับ
หรือพอเขาโทรมาปุ๊บยิ้มเลยเห็นเบอร์
รับเลย
อยากรู้อะ
ทิ้งทิ้งคอมเลย
คิดนานไหมตอนนั้นที่เขาโทรมา
ก็จริงๆเราเป็นอาชีพที่เราทำมาตั้งแต่ตอนมัธยมมันก็ผูกพันแหละฮะ
อ่า
ก็เนี่ยก็ไปด้วยที่ความรักแหละความรักรัก
ใช่
ไม่
เล่นดนตรีรักเล่นดนตรีใช่
ไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่พี่เมย์ก็เพิ่งมาใช่ไหมพี่
พี่เมฆมาช่วงช่วงมาพร้อมกันพร้อมกัน
ผมมาเนี่ยตอนที่พี่มิทีกลับมา
ตอนนั้นใช่
ครับตอนนั้นพี่รู้สึกไงบ้างที่เขาแบบว่าเอ้าชวนมาทำลาบานูนด้วยกัน
โอ้ยผมก็รีบตอบดิรีบตอบเลยตอนนั้นโอ้
จำได้ว่าต้องโทรอ่ะเมย์พี่เมธีเองพอดีพี่จะกลับมาฟอร์มวงใหม่อะไรเงี้ยพี่อยากให้เมย์มาตีวงพี่หน่อยเพราะว่าตอนนั้น
อ่า
อืม
พี่สมพรก็ปีตีกลองให้วงกะลา
ครับ
ก็เลยโทรบอกแกบอกได้เลยพี่ได้เลยพี่แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มานั่งโอเคมาลุยแล้วเราทำอัลบั้มกันพวก Keep Rocking
อ่า
ก็
อ่าอ่า
อัลบั้ม Keep Rocking ก่อน
ยังเป็นเพลงแบบเพลงเราทำใต้ดินแล้วก็เอาตลาดที่เป็น เอฟ ซี ลาบานูนที่เป็น เอฟ ซี เก่าๆที่เป็นลาบานูนยังอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับอยู่
ครับ
เราก็ไปทัวร์เรารู้สึกโอ้ ก็ยังมี เอฟ ซี ที่เขาติดตามเราเยอะอยู่นี่หว่าก็เลยรู้สึกว่าเอาวะเราลองลองลองทำกันเองดูอยู่
อ่า
พอทำเสร็จแล้วแล้วก็นั่นแหละก็มีพี่กบนั่นแหละครับ
ครับ
ก็ชวนไปอยู่จินนี่เรคคอร์ดนั่นแหละก็กลายเป็นที่มาที่ไปศึกษานารี
ที่นี่ ครับ ครับ
เชือกวิเศษแล้วก็ใจกลางเมืองพลังงานจนหลายๆเพลง
อือหือ โอ้ดังทุกเพลงเลยอะ
แล้วก็มาจนถึงจนถึงอัลบั้มที่สามที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็อยู่ครับ
ครับพี่ ตอนกลับมาไอ้ยุคแบบ YouTube แล้วพี่ได้ร้อยล้านวิวแล้วดีใจไหมที่แบบโหยอดวิวร้อยล้านแล้ว
โอ้ดีใจตอนนั้นตอนนั้นคือต้องพออยู่แกรมมี่แกรมมี่เขาเขามีสื่อแล้วก็ทีมงานของเขาเขาก็จะเป็นทีมงานคุณภาพอยู่แล้วผมจำได้ว่าในเพจของลาบานูนมีอยู่มันคนตามอยู่มันแค่แสนกว่าเองเลยแล้วก็ช่วงที่พวกเรากระโดดมาเนี่ยตอนนั้นคือมันเป็นเหมือนว่าโซเชียลเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้ดูในเรื่องของตลาดเทปแล้ว
ครับ
เขามองในเรื่องว่าคุณมีคน follow คุณเท่าไหร่
เท่าไหร่
ใช่ไหมเขาจะเช็คในเรื่องของ Instagram เขาจะ
เท่าไหร่
Facebook ใช่ไหม
เจ้าคนติดตามไหมพี่อืม
เฟซบุ๊กคนติดตามเท่าไหร่
ติดตามมาแล้วแหละแล้วมีอยู่แค่นี้เหรออะไรเงี้ยพอเราเราเพลงเชือกวิเศษเพลงพลังงานจนแพ้ทาง ยอด follow เกือบล้านกว่าเลย
ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อแสดงว่าเรามี เอฟ ซี คนเหล่านี้ที่เขาคอย support เรามาจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยแสดงว่าเราก็มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เขาชอบแนวทางของพวกเราที่เขาชอบที่เป็นแบบสไตล์ของพวกเรา
ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับลาบานูนนะครับตั้งแต่ยุค เก้าสิบ นะ
ครับ
จนถึง สองพันยี่สิบห้า นะไม่ตกยุคเลย